สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบคัดเลือกกลุ่ม เอฟ ทีมชาติไทยลงสนามเป็นนัดที่สองพบกับทีมชาติเนปาล ผลการแข่งขันเป็นทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเนปาล สิบสอง ประตูต่อศูนย์ โดยทีมชาติไทยเก็บชัยชนะสองนัดรวดคว้าแชมป์กลุ่ม เอฟ โดยทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ได้สิทธิ์ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งจะทำการแข่งขันที่เมืองสูโซ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีทีมวางอย่างทีมชาติจีน ทีมชาติเกาหลีเหนือ ทีมชาติญี่ปุ่น และเกาหลีใต้รออยู่แล้ว โดยรายการดังกล่าวจะหาสี่ชาติตัวแทนเอเชีย ไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีที่ประเทศโมร็อกโกต่อไป